โอเค วิดีโอนี้สำหรับคุณป๊อกแป๊กเลยนะคะ <laughs> โอ้สุดยอดเลย บาดเจ็บทุกสัดส่วน เริ่มแรกของการขึ้นท่าหัวนะ จะต้องมั่นใจว่าหน้าท้องมีความแข็งแรงนะ อืม เอ่อ จะขึ้นท่า elbow plank ก่อนก็ได้เพื่อเตรียมตัวนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำไม่ได้นะคะ ให้เริ่ม <laughs> โอเค โอเค ได้อยู่ เริ่มจาก elbow plank อย่างนี้นะ นะคะ หายใจออกค่ะ โด่งสะโพกไป ลักษณะนะคะ ซ้อมก่อน หายใจเข้ามา หายใจออกไป สิบรอบเนาะ แต่จะทำให้ดูห้ารอบค่ะ จากนั้นก็วางเข่าไปเนาะ โอ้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  <laughs> อ่า วางเข่าไปเห็นตรงไหมเนาะ อืม มือจับที่ข้อศอกค่ะ เพื่อเป็นการวัดหน้าผากวางลงไปก่อน มือประสานกันนะคะ เก็บนิ้วก้อยที่อยู่ด้านในไว้ วางศีรษะลงไป วางศีรษะลงไปนะคะ ให้ท้องแขนของเราทำงานค่ะ ข้อศอกไม่กางออกนะคะ ข้อศอกชิดไว้ที่ลำตัวเสมอค่ะ ให้ได้ฉากเสมอนะ จากนั้นก็ อ่ะ เดินเดินมาเดินมาอย่างนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่แข็งแต่ไม่เก่งเรางอเอ่องอเข่าก่อนงอเข่ามาชิดสมอกสังเกตไหมคะ ว่าตะโพกจะเลยไปแล้ว ให้ตะโพกของเราค่ะ เลยไปก่อน เลยไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพับขาเข้ามา ดูนะคะ พอพับขามาเสร็จม้วนค่ะ ม้วนที่สะโพกนะคะ ตะโพกจะเป็นเซเว่นแล้วม้วนไป ปึ๊บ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  ม้วนไปจนสะโพกตรงนะคะ พอสะโพกตรงแล้วเราค่อยๆเหยียดขาขึ้นไป พอเหยียดขาขึ้นไปเสร็จแล้วจัดกันค่ะ จัดหาความสมดุล เหยียดขึ้นไปให้ตรงนะคะ เก็บท้องไว้ เก็บท้องไว้ อือฮึ ลักษณะนี้ ถ้าต้องการเปิดออกก็เหยียดขาไปค่ะ เหยียดไปอย่างนี้นะ ซึ่งมันจะมีท่าให้เราฝึกให้เราเล่นได้เยอะอยู่ เวลาลงค่ะ สำหรับผู้ฝึกใหม่ก็งอเข่ามาอีกนะคะ งอเข่าไปอีกลงอย่างช้าๆ ฝึกลงอย่างช้าๆก่อนค่ะ ฝึกลงอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆวางลงไป ลักษณะนี้นะ หมอบไปเล็กน้อยก่อน